อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านประธานท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์แล้วก็ประธานเอแบค นะครับ แล้วก็ทุกประเทศด้วยนะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พบปะกับท่านในวันนี้นะครับ ก็ยินดีตอบคำถามของท่าน สำหรับประเทศไทยนั้นตระหนักดีนะครับ ว่าโลกของเรากำลังเผชิญความท้าทาย มากมายหลายอย่าง ตั้งแต่ ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ฝังรากลึก ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไปจนถึงความไม่สมดุล ในการใช้ชีวิตและการดำเนินธุรกิจ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ซึ่งเป็นแรงกระตุ้น ที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากยิ่งขึ้น สำคัญไปกว่านั้นการฟื้นตัวก็เป็นไปอย่างไม่เท่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ผมอยากจะกล่าวต่อไปก็คือในเรื่องของการเช่นการเข้าถึงวัคซีน การฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง ซึ่งปัจจุบันนั้นไทยได้ฉีดไปแล้ว 83 ล้านโดสถึงปัจจุบันนะครับ สิ้นเดือนนี้เราก็คาดว่าเราจะฉีดได้ถึง 100 ล้านโดส เราเตรียมไว้สำหรับปีหน้าปี 65 ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ปัจจุบันนั้นเรื่องสุขภาพและเศรษฐกิจมีความสำคัญ ควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องเร่งรัด ในการที่จะแก้ปัญหาอุปสรรคไปพร้อมๆกันทุกประเทศ ทั้งนี้เพื่อไปสู่การเปิดประเทศการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจภายใต้ สถานการณ์โควิดที่เรายังไม่ทราบว่า จะสิ้นสุดไปเมื่อใด เราให้ความสำคัญกับการค้าเสรี การค้าผูกภาคี และการให้ความสำคัญกับสตรีผู้ประกอบการธุรกิจ นะครับ กลุ่มเปราะบาง และพัฒนาการด้านดิจิทัลเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะนั้นจะเป็นการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม นะครับ ที่จะนำไปสู่การบริหารจัดการกับความท้าทาย ดังกล่าว แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการก้าวไปสู่อนาคตของเอเปกนะครับ ประเทศไทยเองในฐานะเป็นหนึ่งใน 12 เขตเศรษฐกิจผู้ก่อตั้งเอเปกก็เชื่อว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคร้ายที่เหมือนสงครามโลก คือมีผลกระทบทางลบกับทุกประเทศในโลกและทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นควรเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทำให้เราต้องกลับมาพิจารณาว่าสิ่งที่เรานิยามว่าความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้น มีความเปราะบางมากเพียงใดและเกิดจากอะไร ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้ เราก็จะมีคำตอบว่าเราสามารถหาวิธีหรือเครื่องมือมาแก้ไขและเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องไป ในปี 2563 กลุ่มเศรษฐกิจเอเปก ทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ มีผลิตภัณฑ์มวลรวม 53 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมของโลกในปีเดียวกันอยู่ที่ 84.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ดังนั้น การแก้ไขโครงสร้าง หรือปรับเปลี่ยนแนวคิด ด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจ และวิธีที่จะนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจของเอเปก แต่เป็นจุดกระตุ้นที่ทำให้ทั้งโลกหันมาสนใจประเด็นเดียวกัน ในการที่หาทางแก้ปัญหาตามที่ท่านบรรยายไว้ในคำถามของท่านได้ ประเทศไทยเชื่อว่าการเจริญเติบโตที่เข้มแข็งยืดหยุ่นยั่งยืนและครอบคลุม จะบรรลุผลได้นั้น จะต้องมีการเปลี่ยนแนวความคิดเรื่องการพัฒนาใหม่ ที่ต้องมาหยุดอยู่ที่การเพิ่มขึ้นของตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมเท่านั้น ไม่ใช่มุ่งเน้นแต่การเอาชนะธรรมชาติและทุกสิ่ง ซึ่งรวมถึงคู่แข่งขัน ไม่ใช่เน้นเฉพาะเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบ ไม่ใช่การเอาความคิดตนเองเป็นที่ตั้งเท่านั้น แต่ควรตั้งอยู่บนหลักการ ของการก้าวไปสู่ความสมดุล และการหาจุดยืนร่วมกัน ที่ทำให้เกิดความกลมกลืนปรองดองของทุกภาคส่วนในสังคมและเศรษฐกิจรวมทั้งระหว่างเขตเศรษฐกิจตลอดจนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ซึ่งความสมดุลและความร่วมมือร่วมใจในฐานะหุ้นส่วนดังกล่าว คือหัวใจขององค์รวมของการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือเกษตร BCG ในการที่จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์สุดท้าย ของการเติบโตนี้ก็คือ ความอยู่ดีมีสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงของมวลมนุษย์ ซึ่งจะเอื้อต่อทั้งความหลายหลากและครอบคลุม โดยหลักการนี้ของ BCG สามารถใช้ได้ทั้งในภาคการผลิตและภาคการบริโภคของทุกภาคส่วน นอกจากนี้ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากลไกการขับเคลื่อนการฟื้นตัวและการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือภาคเอกชนโดยภาครัฐจะเป็นผู้ให้การสนับสนุนในด้านระเบียบกฎเกณฑ์โครงสร้างเศรษฐกิจและบรรยากาศการค้าการลงทุน ดังนั้นความร่วมมือและการลงทุนร่วมกันอย่างจริงจัง ระหว่างเอกชนกับรัฐหรือ PPP จึงเป็นกุญแจสำคัญของการสร้างอนาคตที่ครอบคลุม และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาต่อยอด จากฐานความเข้มแข็งด้านทรัพยากรชีวภาพของพวกเราซึ่งรวมถึงการนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าที่สุด โดยมุ่งเน้นการลดปริมาณของเสียให้เท่ากับศูนย์ในการผลิต และที่สำคัญที่สุดก็คือการดำเนินธุรกิจที่มุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างจริงจัง โดยเฉพาะความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับแนวความคิดเรื่องการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ และการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล ประการสุดท้าย การมุ่งให้เอเปกเป็นภูมิภาคเศรษฐกิจที่ผลิตคาร์บอนต่ำ จะต้องมีความร่วมมือกันอย่างจริงจังทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคตั้งแต่วิธีการผลิตจนถึงการอนุรักษ์การใช้พลังงานทุกชนิดอย่างคุ้มค่า การลดปริมาณขยะและมลพิษ โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ การสร้างความพร้อมในการปรับตัวและการเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสมและเป็นธรรม ในการนี้ผมเชื่อว่าเอเปกในฐานะแหล่งบ่มเพาะทางความคิด และเป็นเวทีที่ให้ความสำคัญต่อความร่วมมือกับประชาคมภาคธุรกิจเป็นลำดับต้น มีข้อได้เปรียบ ที่เราจะช่วยกันผลักดันความพยายามร่วมกันของพวกเรา ในการนำพา ซึ่งความครอบคลุมและยั่งยืนของการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกตามแนวเศรษฐกิจ BCG ได้ และสามารถร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อให้เขตเศรษฐกิจของพวกเราเป็นผู้นำด้านสภาพภูมิอากาศ ให้สามารถเกิดขึ้นได้จริงเพื่อความอยู่รอดของโลกและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขของมนุษยชาติได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ